สวัสดีค่ะใบหลิวจาก Mitsu RMA สาขาพระรามสี่นะคะ วันนี้นะคะหลิวก็อยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ และตอนนี้หลิวก็ยืนอยู่ที่บูธ Mitsubishi นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยหลิวจะพาไปชมรถภายในงานนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมีรุ่นไหนที่เปิดตัวไฮไลท์บ้างนะคะ แล้วก็รุ่นที่ขายดีนะคะ แล้วก็มีรุ่นไหนที่มาโชว์เนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ และตอนนี้นะคะหลิวก็อยู่กับไฮไลท์ของงานแล้วนะคะ จะบอกว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยสะดุดตาแน่นอนค่ะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Pajero Sport Elite Edition นะคะ สีนี้เป็นสีใหม่นะคะ เป็นสีแดง Medium Red นะคะ จะบอกว่ามิซูเนี่ยเขาค่อนข้างเอาใจลูกค้ามากๆนะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ลูกค้า request มานะคะ วันนี้ก็มาจอดคู่กันเลยนะคะ กับรุ่น Elite นะคะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตนะคะ เดี๋ยววันนี้หลิวจะพาไปชมความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้กันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้ารุ่น Elite นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ก็เพื่อเพิ่มความดุดันของตัวรถนะคะ นี่ก็คือจะหล่อมากๆนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วย เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่นะคะ ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดำนะคะ รุ่นนี้ก็สวยสวยมากนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อเลย ใช้ล้อเดิมๆได้นะคะ เพิ่มมาก็จะเป็นหลังคาค่ะ หลังคานี้จะเป็นหลังคาสีดำ หลังคาสีดำนะคะ นี่จะมีเฉพาะในรุ่น Elite เท่านั้นนะคะ รุ่นสปอร์ตไม่มีนะคะ สำหรับภายในเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตัวเบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังสะท้อนความร้อนโคเล่โมดูเล่นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ที่เพิ่มมาพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นระบบดันหลังไฟฟ้านะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นลำโพงนะคะ เพิ่มมาเป็น แปด จุดนะคะ ตัวนี้
ชี้ให้หน่อยไม่เห็น
ตัวนี้นะคะจะเป็นลำโพงที่เพิ่มเข้ามา แปด จุดนะคะ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ส่วนไหนของรถเนี่ยก็คือได้ยินชัดเจนแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของลมยางนะคะ เราก็มีระบบเตือนแรงดันลมยางให้ด้วยนะคะ เวลาก่อนจะออกจากบ้านหรือว่าจะออกไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องเช็คลมยางก่อน แล้วระบบนี้ค่ะ มันจะช่วยเตือน มันจะโชว์ขึ้นที่หน้าจอของผู้ขับขี่เลย และสำหรับโปรโมชั่นของรุ่น Pajero Sport นะคะ จะบอกว่าดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ เป็นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ Inbox Page ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นๆกันต่อค่ะว่าจะสวยขนาดไหนและก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากด้านนี้เลยค่ะ New Xpander Cross ค่ะ เหมาะสำหรับสายทริป สายลุยนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะก็คือจะค่อนข้างให้ความรู้สึกเป็น เอส ยู วี นะคะ แล้วก็มีชุดแต่งมารอบคันพวกซุ้มล้อนะคะ นี่มาครบเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดแหลกหลังคาเพิ่ม หรือว่าพื้นที่เก็บของนะคะ สามารถทำด้านบนได้ ติดแหลกหลังคาเก็บของด้านบนได้ อย่างวันนี้นะคะ ก็เขาก็ติดเรือข้างบน เพิ่มแหลกหลังคาข้างบนติดเรือมา เนาะก็สามารถบรรทุกได้นะคะ สำหรับภายในนะคะ รุ่นนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ แล้วก็ตัววัสดุนะคะ จะเป็นเบาะหนัง heat guard เบาะหนังสะท้อนความร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าใหม่แบบ T-shape ตรงนี้ นะคะ นี่ เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบุหนังด้วยนะ แต่ก่อนมันจะเป็นพลาสติก อันนี้มันเป็นเบาะหนังแล้ว โอเค แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอระบบสัมผัส ขนาด เก้า นิ้ว สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เวลาไปไหนเนี่ยไม่ต้องหลงแน่นอน เพราะว่าเราเหมือนมีแผนที่ติดติดรถตลอดเวลา ด้านในนะคะที่เป็นไฮไลท์มากๆในรุ่นนี้ แล้วก็ลูกค้าว้าวมากๆ ก็คือที่ใส่ทิชชู่ ไม่ใช่ <laughs> ก็คือเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮ ตรงกลางค่ะ เหมาะสำหรับ ขับรถในเมืองช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย เวลาขับขี่ มากๆ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และต่อไปนะคะก็คือจุดเด่นของเรานะคะ ขายดีมากๆ รุ่นนี้รุ่น New Xpander จี ที นะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ ไปเลย เหมาะสำหรับใครนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่อยู่ในเมืองเนาะใช้งานในเมืองเป็นหลักนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็จะให้ความรู้สึกเป็นออกแนวรถรถเก๋งรถครอบครัวนะคะ และโปรโมชั่นของ Xpander ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็วารันตีรถนะคะ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะคะ ยาวๆเลยทีเดียวเนาะ และสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาในงานนะคะ สามารถทัก inbox เพจนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่โชว์รูมก็ได้นะคะ โชว์รูมของเราเนี่ยอยู่ที่พระรามสี่นะคะ ชื่อ Mitsu RMA นะคะ สาขาพระรามสี่ แล้วก็โชว์รูมเปิดใหม่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Mitsu RMA สาขาพระรามสามนะคะ เป็นโชว์รูมน้องใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับใครที่อยู่ใกล้แถวไหนก็เดินทางไปหาเราที่โชว์รูมได้ และอีกอีกนิดนึงค่ะ ใกล้จบแล้วอีกนิดนึงนะคะ ก็คือสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถภายในงาน แต่ไม่มีบัตรนะคะ ก็ทักเข้ามาที่ inbox เพจของเรานะคะ ฟรีรับบัตรนะคะ เป็นบัตรเข้างานนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะ มีพี่ๆที่ปรึกษาการขายนะคะ เขาก็รอตอบทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะหลิวอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็แค่นี้